อีซูซุกรุงเทพเซลส์สวัสดีปีใหม่ไทยครับผมเดี๋ยววันนี้กิจจะพาทุกคนไปทำบุญไหว้พระกันเนื่องในสงกรานต์วันนี้สำหรับรถด้านหลังกิจคันนี้ตัว MU-X เครื่อง 3,000 อันนี้คือรอส่งมอบรถนะครับผมนี่รอลูกค้ามารับเป็นที่เรียบร้อยแต่วันนี้คันที่กิจจะพาไปนั่นก็คือตัวสีน้ำตาลคันนี้นั่นเองสำหรับลูกค้าที่สนใจจะทดลองขับก็เข้ามาได้ที่โชว์รูมของเราทั้ง 4 สาขานะครับผมสำหรับสาขารัชโยธินก็นี่เลยสนใจทดลองขับอีกก็ตัวนี้เลยครับผม MU-X Ultimate เครื่อง 1,900 ตื่นเต้นนะทุกคน โอเคครับผม นี่สำหรับการเติมน้ำมันเนี่ยก็ง่ายมากเลยเพียงแค่พนักงานเนี่ยกดเข้าไปที่ฝาถังน้ำมันเพียงนี้ก็เติมน้ำมันได้แล้วครับผมนี่แต่ที่สำคัญเลยนะฮะมันจะเปิดถังน้ำมันไม่ได้เลยถ้าลูกค้าเนี่ยไม่มาปลดล็อกนะฮะตรงเซ็นทรัลล็อกตรงประตูตรงนี้นะฮะ สังเกตว่าตรงกระจกฝั่งด้านข้างนะผมกระจกมองข้างเนี่ยจะมีสัญญาณเตือนตลอดเลยเพราะว่าจะมีตัวเซ็นเซอร์เนี่ย ตรวจจับฮะรอบคันเลยถึงชอบเนาะชอบตรงที่แบบมีเซ็นเซอร์คอยบอกเราตลอดเวลาว่าเอ๊ะกำลังมีรถแซงซ้ายแซงขวานะอะไรเงี้ยบ้านบางเขนเดี๋ยวเราแวะไหม <laughs> แวะนี่บ้านบางเขนตรงนี้ การถอยก็นี่เขาก็จะมีเส้นบอกเวลาเราเลี้ยวรถหักรถเนี่ยเขาก็จะมีบอกมาเลยนี่ ก่อนเที่ยวช่วงนี้ช่วงโควิดอย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวลงไปชมกันครับว่าในบ้านบางเขนมีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ ครับผมสำหรับบ้านบางเขนก็สไตล์เขาจะเป็นสไตล์แบบ วินเทจหน่อยแบบมีร้านโชห่วยสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวกิจจะพาไปชมโรงเรียน ลำสนุ่นเหรอ ใช่ไหม ฉันอ่านถูกหรือเปล่าถูกลำสนุ่นลองเม้นต์กันมาหน่อยว่าทั้งร้านเนี่ยใครเคยเล่นของชิ้นไหนบ้าง เอาละ อันนี้ฮอน ก็ประมาณนี้เนาะ เนี่ยโอวัลตินไมโลยังเป็นถังนี้อยู่เลยอะ ตากล้องเกิดทันไหม ไม่ทันเหรอ โอเคครับตอนนี้เราถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยว เอาของนิดนึงแต่ว่าหนึ่งฟีเจอร์เด็ดตอนนี้อ่ะฮะนี่เป็นการเปิดฝาท้ายซึ่งจะบอกว่าสะดวกง่ายมากๆเพียงแค่กดนะครับผมที่กุญแจค้างไว้ก็จะเปิดแบบนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาของก่อน นี่ตากล้องเราแบบ ใช้งานอันนี้เอากล้องนี้ได้ไหมเอากันด้วยเนาะโอเค ตอนปิดก็ง่ายครับผมแค่กดค้างไว้ นี่เรียบร้อย แค่นี้เองครับผมนี่สะดวกสบายมากเลยครับ MU-X ของเราเนี่ยอ่ะเดี๋ยวไปทำบุญกันเดี๋ยวไปวันนี้จะพาไปถวายสังฆทานด้วยโอเคไปเลยครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้กิจอยู่แล้วที่วัดพระศรีมหาธาตุนะฮะเดี๋ยวจะพาเข้าไปไหว้พระทำบุญกันเดี๋ยววันนี้มีถวายสังฆทานกันด้วยนะผมโอเคตามมาเลยครับ อิ่มบุญอิ่มใจครับผมวันนี้เอาบุญมาฝากกับลูกค้าอีซูซุกรุงเทพเซลส์ทุกท่านด้วยเนาะช่วงเดินทางกลับบ้านช่วงนี้ก็เดินทางกันระมัดระวังด้วยนะผมแล้วก็เดี๋ยวยังไม่จบเท่านี้เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของภายรอบตัววัดภายรอบตัวพระธาตุกันก่อนดูความสวยงามของที่นี่ครับ ฝากบุญตัวนี้ให้กับลูกค้าอีซูซุกรุงเทพเซลส์ทุกท่านด้วยแน่นอนครับผมช่วงสงกรานต์หยุดยาวแบบนี้ลูกค้าอีซูซุกรุงเทพเซลส์หลายๆท่านเนี่ยก็ต้องเดินทางกลับบ้านกลับต่างจังหวัดการเดินทางไกลก็ขอให้ระมัดระวังในการขับขี่ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอเป็นตัวแทนอีซูซุกรุงเทพเซลส์อวยพรให้กับลูกค้าทุกท่านเนี่ยร่ำรวยปังๆเฮงเฮงเฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทั่วหน้าและทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีปีใหม่ไทยครับสวัสดีครับ